Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.
เครื่องช็อตยุงนี่มาช็อตเราได้ไหมนะ เอ๊ะดูซิจับดูแต่ อุ๊ย
สังฆังนะมามิ
มึงเห็นโต๊ะข้างหลังปะอย่าเพิ่งมอง
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณยายอัมพาใช่ไหมครับ
ใครโทร
อ่ะมาจากกระทรวงเร็วๆรับ
โทรครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมเรียนสายอยู่กับใครอยู่ครับ
ครับผมเรียนสายคุณยายรัตครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเรียนสายกับคุณอัมพานะครับ
ยายคุยกับยายว่าไงจ้า
อ่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ
จ้า
เอ่อคุณยายได้ลงทะเบียนหรือยังครับ
ลงแล้วจ้า
ลงทะเบียน ห้าพัน แล้วนะครับ คุณยายครับ
ลงรอบสองหรือรอบหนึ่งเนี่ยฉันลองลงรอบเดียวอยู่เลย
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมจะโอนสายให้ท่านนายกนะครับ คุยกับคุณยายนะครับ
จ้า
ตอนนี้ท่านนายกนะครับ จะถือสายรอคุยกับคุณยายนะครับ
จ้า
ครับผมเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเรียนสายคุณนายกนะครับเรียนสายคุณยายนะครับคุยกับท่านนายกครับนะครับ
ยายว่าไม่รู้ได้ยินว่าไง
เอาคุยฟัง
ฮัลโหลสวัสดีคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ผมคุยกับนายกเลยครับ
ยายก็อยู่บ้านเลยจ้ะ
เออทำอะไรยายทำอะไร
โอ้ยยายก็อยู่บ้านแบบว่า
คุณยายทำอาชีพอะไรถามว่าคุณยายทำอาชีพอะไร
อาชีพ
โอเคครับ
คุณยายทำอาชีพอะไร
ขายของเลย
ขายของจ้าขายของ
มาขายยังไงขายไว้ได้วันเท่าไหร่ลงทะเบียนหรือยัง
โอ้ยขายผักขายอะไรได้วันละนิดหน่อยอะผักก็แรงไม่มี
ได้นิดหน่อยได้เท่าไหร่อ่ะนะ
วันละร้อยเบิ้งไม่พอร้อยเบิ้ง
เหรอได้ไม่พอร้อยอะไรยังไง
จ้าไม่พอร้อย
คุณยายลงทะเบียนไปหรือยัง
เพราะว่าผักมันไม่มีมันแรงเนาะยายก็
ยายลงทะเบียนไปหรือยัง
ลงแล้วจ้า
ลงนะ
จ้า
ไม่ได้ลงมั่วนะถ้าลงมั่วเนี่ยผมขออนุญาตจับติดคุกนะครับ
มาไม่ลงมั่วดอก
ผมจะจับติดคุกนะ
เด้อไม่ลงมั่วดอก
คดีถึงคดีถึงที่สุดนะครับ แล้วคุณยายอายุเท่าไหร่เนี่ยอะ
อายุ อายุ
บอกให้ตรงก็ที่กรอกไปเด้อ
เอออายุหกหกสิบเก้าจ้ะ
ยายอายุหกสิบเก้าใช่ไหมอายุเท่าไหร่เอาดีๆมีผัวยัง
มีผัวยังวันนี้
มีผัวยังคุณยายมีอ้าวถามเลยทำไม
มีมีมี
ไม่เป็นไร
มีจ้า
คุณยายมีผัวแล้วมีลูกกี่คนมีบุตรกี่คนชื่ออะไร
มี มีสามคน
มีสามคนนะ
จ้า
คุณยายอ่ะตอนตอนนี้มีเงินใช้ไหมตอนเนี้ย
โอ้ยายไม่มีเงินใช้หรอกมีก็มีอยู่พันสองพันเท่านั้นแหละ
อ่าเดี๋ยวถ้าต้องถ้าผมโอนไปในบัญชีคุณยายโกหกเนี่ยผมจับคุณยายติดคุกนะครับ
จ้า
ขออนุญาตนะ
จ้า
คุณยายพร้อมติดคุกนะ
ติดเลย ถ้าโกหกก็จมติด
เอาดีๆนะไม่อยาก
คุณยายพร้อมติดคุกใช่ไหม
จ้า
อ่าคุณยายพร้อมจะติดคุกนะถ้าโกหกนะ
ไม่โกหกดอก
โอเคครับพี่น้องประชาชนทุกคน
มองหน้าต่างข้างบ้านเธอเมื่อวานเขามีงานเออแต่งงาน
แล้วมึงร้องซะสูงใช่นะพี่กูจะร้องได้ไหมเนี่ย
พวกรวยแบ่งโอ้
ไม่ต้องห่วงเปิ้ลพี่เก่ง
ยมาแย่งแฟนฉัน หัวใจมันสั่นเหมือนใครมาบั่นหัวใจใจจะขาดแล้วเออ ใจจะขาดแล้วเอ้ยแปลงไป
พอเขาดับไฟนอน
เออ
แต่ฉันไม่นอนรีบปีนย้อนขึ้นไปดู
อะไรวะเนี่ย
ปิดไฟมืดมิดได้ยินเสียงซีดอุ้ยพี่หู
เฮ้ย
เขาทำอะไรอยู่ฉันแอบดูยังแปลกใจ
เฮ้ยเด็กเยอะเฮ้ย
สงสัยผิดรูซะแล้วเอ้
เฮ้ย โอ้โห
ย
กูบอกว่าเด็กเยอะเนี่ย ร้องอะไรทะลึ่งไอ้นี่
สงสัยหูแหกแล้ว
มึงยังไม่พออีกเหรอเนี่ย
มันทะลึ่งตรงไหนว่าคนเราปิดไฟแค่หูหูพังดิ
Oh, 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 caught in a bad romance. Oh, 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 caught in a bad romance. Oh, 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 caught in a bad romance. Oh, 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 caught in a bad romance. Oh, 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 caught in a bad romance. Oh, oh, Caught in a bad romance. Whoa, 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 caught in a bad romance. Whoa. Whoa. Because stay there.